สวัสดีค่ะพ่อเฮฮา
สวัสดีครับ สาวเยอรมัน
เอามาแล้วบ่
โอ้
มาแล้วบ่มาแล้วบ่ว่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อนี้หนูอันเป็นหยังคือตื่นสวยแฮงแท้บุนี่
มา มาแล้วบ่สาวเยอรมัน
นอนดีบ่นอนดีบ่เอาสมุดมาที่เด้อ
จักหนูเป็นอีหยังหนูเป็นปวดหัวแล้วก็ตื่นสวยแม่พ่อเฮฮาทุกเที่ยวมันบ่เป็นจั่งซี้เดะหนูว่าโอ๊ยมันบ่ทันมั้งจ้ามันบ่ทันละมั้งมันสวยปานนี้
ว่า ท่านอยู่ก็พอ
หนูก็เลยเข้ามาเบิ่ง
ท่านอยู่ท่านอยู่
เข้ามาเบิ่งค่ะเข้ามาเบิ่งปู่เสือเบิ่งหั้นปู่เสือบ่
ครับผู้เสือ
เลาคืออั่นใจดีจ้าหนูก็เลยอั่นว่าโอ๊ยคันทันอยู่บ่พ่อเฮฮาอัดคลิปแล้วบ่นี่
อัดแล้ว อัดแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะแม่รัตมณี
จ้าสวัสดีค่ะ
อันหนูเป็นอิหยังหนูตื่นสวยหนูบ่เคยตื่นสวยปานนี้นะ
มันสิเลขสิถือเลขสิเข้า
พอ พอดีพอดีตื่นขึ้นมาหนูก็เลยมาเบิ่งอั่นปู่เสือเบิ่งปู่พิษณุโลกก่อนแล้วบัดทีนี้หนูเลยว่าโอ๊ยมันสวยแล้วมันสิทันบ่หนูก็ลองเบิ่งก่อนนี่มันเป็นปวดหัวคือมื้อทุกเที่ยวเลยแม่รัฐ
จ้าเลขสิเข้าตัว
เพราะว่าคันนั้นเลขเลขมันท่องเลขอีกแล้วแต่ว่ามันเป็นหยังคือตื่นสวยมื้อตาขึ้นมาเอ้ามันสวยแล้วตัวนี้
ครับ
ท่องเลขอีกแล้วดิพ่อเฮฮาเมื่อคืนนี่
ท่องว่าจังใดล่ะท่องว่าตัวใด
โอ๊ยมันน่ะสิเข้าคือจั่งอั่นงวดนั้นใครแน่เนาะพ่อเฮฮาสามโตนั่นน่ะ
ครับให้มันเข้าตรงๆไง
หกเจ็ดงวดที่หกเจ็ดสี่นั่นน่ะ
อย่าให้มันหลุดเทื่อละแต้ม
แม่นมันเป็นอีหยังคือมักหลุดแท้บุถ้าเว้าถึงแล้วบัดที่นี่บ่เอาแล้วเว้าเว้ายามใดหลุดยามนั้นอันเราไปสบายแล้วเราก็บ่มาซอยเนาะ
<laughs> ครับ
มีแต่ให้หลุดอยู่หั้น
อ้าวเมื่อ
หนูก็เลยว่าโอ๊ยอันให้ความหวังไว้กับปู่อั่นพิษณุโลกเนาะได้บ่เข้าแต้มเดียวหนึ่งก็เสียดายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จ้า
แต่มื้อนั้นหนูก็บ่เห็นพ่อเฮฮาไลฟ์สดหลังหวยออกหนูก็เลยว่าเอ้าพ่อเฮฮาเป็นหยัง
ว้าย ฝนตก
ฝน
ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยม
ค่ะหนูก็เลยคิดว่าพ่อเฮฮายากแรงจนบ่ได้ไลฟ์สดหรือเซาเอาเลขแล้วบ่หนูว่า
ก็เลยก็เลยมาสรุปตอนเช้านั่นเด้เลยมาสรุปตอนเช้าได้เห็นบ่
นั่งคิดอยู่คนเดียว ยังบ่ทันได้เห็นค่ะ
ของอาจารย์ใหญ่
ฝน
แต่อั่น
พายุพายุเข้ามื้อนั้น
ค่ะ เข้าคนเดียวเนาะเข้าแต่อั่นอาจารย์ใหญ่โอ้เข้าตั้งแต่ปู่เสือนี่บ่เลขมื้อนั้น
ผู้เสือ ครับ
ค่ะเพราะว่าอั่นแต้มเดียวยามใดมันก็เฮ็ดให้แต่เสียดายเนาะ
ครับเจ้าเอาหามาลองมองดู
เฮ็ดให้แต่
<laughs>
เฮ็ดให้อั่นตั้งแต่ เอฟ ซี เสียดายเงินนำเสียโตนเพิ่นเสียโตน
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ปู่เสือขอบคุณเด้อเลาว่าอั่นสิฝากของดีให้เนาะ
ครับ
แม่นเพิ่นมีอั่นเห็นความ มุ่งมั่นปรารถนาของหนูมั้ง
ครับ
เราก็เลยอยากให้ของดีบ่
ครับระวังกัน
หนูมีเส้นแห้งจนปวดหัวบางเทื่อพอให้ห้ามันปวดหัวอยู่ดีๆก็ปวด
อืม
แต่แต่มื้อเลขบ่เข้าบ่เป็นหยังเด้หนูฮู้แล้วว่าเลขหนูบ่เข้าหนูว่าโอ้ยมันสิผิดอีหยังอีกเนาะนั่นคือบ่เข้าสองงวดแล้วเที่ยละแต้มเที่ยละแต้มหนูว่า
ครับ ครับ
งวดนี้ละมันสิเข้าอยู่มันนั่งท้องอีกแล้วนอนอาจสิเป็นเพราะหนูนอนดึกนำพอให้ห้าก่อนหนูสิตื่นสวย
โอ้ โอ้
ครับ
นั่งท่องเลขอยู่ก่อนสินอนน่ะขอให้มาในเด้อหนูนี่สองงวดแล้วว่าว่าสิบ่เว้าก็ลืมขอให้มาในเด้อมื้อนี้หนูมาก่อนนอนนั่นน่ะว่าเฮ็ดให้
อืม <chuckles>
เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินสองงวดแล้วเที่ยละแต้มหนึ่งมันก็เสียดายหนูว่าเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็เลยท่องอีกแล้วนี่เอาพร้อมยังพอเฮฮาเดี๋ยว
พร้อม
พร้อมแล้ว
มันสิบ่ทันมันสวยแฮง
แล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
ทันอยู่ดอก เอฟซี
สามสาม
สามสาม
สามสามหก
สามสามหก
อืมเลข
ค่ะ เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เอาเลขงามเดะมื้อนี้
ค่ะตามนี้เลขกันวินนี่ค่ะสิอันแยกให้เพิ่นอันให้เพิ่นแยกเอาเองให้สิแยกเนาะพอพอให้ห้าวางไหน
ตำนี่ โอ้เลขวิ่นบ่นี่
ค่ะ
สามสามหก
มันนั่ง นี่แล้วคือจะงวดสามหกเจ็ดสี่หกสามมันน่ะคือกันเลย้
โอ
เอามันมีเลขสามตัวสามคู่สามตัวหนึ่งตัวนี้หนึ่งสองสาม
เมื่อว่าเอ้า ค่ะกับอัน
สี่
สี่
สี่ตัว
คือจะงวดนั่นน่ะหนูแยกให้น่ะนะแม่รัดงวดนั้นหนูแยกให้ที่มันสามหกเจ็ดสี่หกสามหนูแยกเป็นหกเจ็ดสี่นั่นเด้ปีละอันแม่รัดมือนั่น
สี่ตัว จ้า
ที่ได้สามสี่โทษนั่นน่ะ
ครับ
แต่พอที่หนูหนูฮู้เลขสี่ตัวแล้วเขาว่าอยู่ในสี่ตัวมันมาสองตัวเขาก็ว่าเข้าเด้แม่รัดมือนั่นเห็นเขาเว้าอยู่ในช่องอื่นน่ะนะ
อืม จ้า
ครับ
เขาว่าเลขสี่ตัวมันมาสองตัวก็ถือว่าเข้าเขาว่า
ค่ะ
ครับ
เอาคันคันท่านงวดแรกของหนูมันก็ต้องเข้าสามตัวเป็นเวลาที่หนูปล่อยแปดสี่สี่ห้านั่นน่ะ
ครับ แปดสี่แปดสี่สี่ห้า ก็ถือว่าเข้าหั้นแหล้ว
เข้าสามตัวนี่งวดนั่นน่ะเพราะว่าเขาว่าภายในสี่ถ้าภายในสี่ตัวนี่คันมันมาสองตัวหรือสามตัวมันก็ได้เงินคือกันมันบ่จำเป็นต้องสี่ตัวนั่นนะหนูเห็นเขาเว้ามื้อนั้นหนูก็เลยอ๋อคันท่านงวดแรกเลขหนูเข้าตั้งแต่สามตัวงวดแรกคุณตัวซั่นดอกหนูว่าเนาะพอเฮฮะ
เข้า เข้าสามตัว ครับ อืม แม่น ก็ว่าเข้าสามตัว ก็ว่าเข้าสามตัวอยู่เดะล่ะ
ตอนแรก ตอนแรกหนูว่าคิดว่าแค่สองตัวแค่สี่หาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
พอหนูจับสี่ตัวไปแปดสี่สี่ห้า
ครับ
โอ้งวดนี้ค่อยเป็นคืองวดแรกงวดสองเนาะพอเฮฮา
ครับผม
เพิ่นเบิดเงินไปนำสองงวดเราอันเทื่อละแต้มนี่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็มาลวงหันอันสี่เจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ว่าที่นี่อันนี่หนูสิจับสามตัวให้นำ
เอาจับเบิ่งดูบาดนี้
อันหนูสิบ่จับในนี่ดอกหนูสิเอาอันสี่เก้านี่พอให้ห้าบัตรนี่
ค่ะ
เอาก็สุดแท้แต่
สี่เก้า ค่ะสี่เก้า
สี่ สี่เก้า
สี่เก้า
จับสามตัวในนี่คู่หนึ่งเนาะเบิ่งก่อนเด้อเอาจับคู่หนึ่งหกเก้าเจ็ดพอให้ห้าสามตัวหกเก้าเจ็ด
อ่า หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
ครับ
สามหกเก้าสามหกเก้า
สามหกเก้า
ครับงามแล้วดินั่น
ห้าแปดสาม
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 กันเบิ้ลแปดแปดค่ะ
กันเบิ้ลแปดแปด
กันเบิ้ลกันเบิ้ลแปดแปด
ซ้ำนี่ล่ะพอให้ฮะเมื่อนี้หนูมั่นใจอยู่
สองตัวได้บัดนี้
เอา
ขอให้เป็น
เอาสองตัวบาดนี้
สี่เก้าสี่เก้าตัวเดียวค่ะเน้นไปเลยสี่เก้า
โอ้ สี่เก้าตัวเดียวโคโล
เพราะ ค่ะเพราะว่างวดนั้นมันสามตัวหนึ่งสี่เก้ามันบ่ได้เด้เมื่อนี้เอามันสี่เก้าตัวเดียวโคโล
อืม เอาใหม่แก้มือ
นอกนั้นสามตัวก็ค่ะเมื่อนี้ล่ะมันสิได้อยู่เพราะว่าหนูปวดหัวเราก็นอนตื่นสวย
ครับ
อันปูพิษณุโลกเราก็อันสิซื้อเลขหนูอีกอยู่ติมื้อนี้
<chuckles>
เราเราคนมักลงทุนอยู่ดิเราคนมักลงทุนอยู่
จากกัน จะใครเลข ถ้าจะใครเลขน้องเขาเนาะแล้วสิได้แทงน้ำไว้ไว้
ครับ
หนูได้เบอร์แล้วหนูว่าสิโทรหาเราอยู่
ครับ
ขอให้มันเข้ามื้อนี้ก่อนสงกรานต์แล้วสิว่างอยู่บ่ผู้นี้ช่วงสงกรานต์ก็ยากนี่จ้าช่วงสงกรานต์ตามปกติปู่ก็สิมีกิจนิมนต์นั่นนี่ตัว
มา
แม่นเราเว้าอยู่ว่าโอ้สักกนิจาธาตุสักกนิจาอะไรเยอะแยะเลยว่าซั่นเราว่าอยู่
ค่ะก็มื้อใดว่างพุ่นล่ะจังสิโทรหาเราเราก็
อืม เอาอันให้ถามให้ถามนะเจ้าทองตัวใดน่ะเจ้านั่งทองอยู่หมดคืนนั่นน่ะ
เพราะว่าต้อง นี่แล้วสามสามหกเก้าเจ็ดเก้านี่ล่ะพอให้ห้า
ทองอยู่จังซั่น
ปวดหัวอีกค่ะท้องครึ่งงวดอันสามหกเจ็ดสี่
ทองเป็น อ้าว เจ้าเขียน
อืม
สี่หกสามน่ะคือกันเลยพอให้ห้า
ค่ะ
สามสามหกเจ็ดสี่หกสามนั่นน่ะคืองวดนั่นล่ะงวดที่เขาหกเจ็ดสี่นั่นน่ะพอให้ห้างวดหกเจ็ดสี่คนก็สิได้หลายอยู่ตัวมันเข้าสามตัวกลับหมุนแค่บ่กี่อันมันก็ได้สามตัวตรงแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หกเจ็ดสี่นั่นน่ะพอให้ห้า
อืม
คือกันเลยวันที่นี่หนูก็มาตัดให้แค่นี้ละ
ครับ
หกเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดนี่เพิ่นก็หมุนเอาอยู่ในนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าวิ่งก็สิหลายตัวบ่เพราะว่ามันมีเลขแค่อันมีหกแล้วก็มีอ๋อหนูจับไปแล้วเด้หกเจ็ดเก้าเนาะให้เพิ่นไปวิ่นเบิ่งนะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าหนูมั่นใจซ้ำนี่ล่ะ ปวดหัวบ่เคยตื่นสวยปานนี้เพราะว่าโอ้ยสิโทรมาแต่เช้าพุ่นตอนแรกหนูสิตื่นแต่ตีห้าพุ่นพอเฮฮาหนูเป็นหยังคือบ่ตื่นเอาทุกเที่ยวหนูสิตื่นตีห้าเด้
อืม
ที่ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงแล้วหนูว่าโอ้มันบ่ทันแล้วล่ะก็เลยเข้ามาเบิ่งเห็นอันปู่พิษณุโลกขึ้นหนูก็เข้ามาเบิ่งปู่พิษณุโลกว่าที่นี่ปู่เสือที่ยังติดอันปู่อันอิหยังก็ออนไลน์มืออยู่เพิ่นหายไปไสบุนี่เนาะ
ครับ ปล่อยไปแล้วเด้
เพิ่นหัวแต่มาถึงสองงวด
ออนไลน์เมื่อไปแล้ว
ค่ะเพิ่นถึงสองงวดเห็นอยู่เห็นขึ้นอยู่แต่บ่ทันได้เบิ่ง
เราเราติดงานเราติดเราติดงานเราเลยบ่ได้ปล่อย
ค่ะ
ค่ะโอ้ยเงียบสองมื้องวดเลยนึกว่าเราบ่สบายก็เป็นห่วงซื่อๆนั่นล่ะนึกว่า
ครับ
เลาก็เว้าหาสาวเยอรมันอยู่ตั่ว
บ่สบาย ค่ะ
อ
อันเราเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
ออนไลน์มือ
ครับ
พอให้ห้าบ่สบายนี่
ตัวจักเป็นหยังดอกคันอัดอันบันทึกคลิปยามใดมันคันคอขึ้นมาโลดบ่มันเลขสิเข้าบ่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
<laughs>
ขอให้เข้าอีหลีเนาะพอเฮฮาเอ้ยอัน
<laughs> ครับ
ปู่พิษณุโลกเราสิได้สมหวังได้แท่งน้ำเนาะ
ไสล่ะตัวเน้นเจ้า
แล้ว เอาเน้นสี่เก้ากับอันอีหยังล่ะ
ก็สี่เก้าตัวเดียวนั่นเด้โคโล
สี่เก้าเนาะบัดใด
เก้าแล้ว
กับหยังกับหยัง
สามตัวเอานี่ละหกหกเก้าเจ็ดนี่ละพอให้ห้าสามตัว
หกเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะซ้ำนี่ละนอกนั้นให้เพิ่นไปวิ่นเอาโลด
อ่าฟังเด้อบาดนี่สิอ่านสู่ฟัง
ค่ะ
ตำลาวสาวเยอรมันวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขหกตัวเพิ่นเด้อพี่น้องบาดนี่สามสามหกเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
นี่เลขวิน
อืมเลขวินแต่ว่ามันมีหน่อยๆตัวต้นมีสามสามมีหกมีเก้า
วิน
มีเลขสี่ตัว
มีเจ็ดขาดสามหกเจ็ดเนาะเอาบ่เป็นหยัง
เอฟ ซี จับเอาวินเอาเนาะ
อืม
อ๋อแม่นให้เพิ่นวิ่นเอาพอให้ห้า
ค่ะ
วินออเดอร์นะครับตัวเด่นตัวเน้นตัวนักสี่เก้า
เพราะว่างวด ค่ะ
สี่เก้าสามตัวมีหกเก้าเจ็ดเอา
ค่ะแล้ว
พิจารณาเอาเอง
ก็อันห้าแปดสามมันดีพอให้ห้าได้บ่
ลง ห้าแปดสามนี่บ่ตัวเน้นตัวหนึ่ง
บ่บ่เน้นเอาเอาไว้ซื่อๆแต่ว่ากันเบิ้ลแปดแปดน่ะนะพอให้ห้า
ครับครับเอากันเบิ้ลก็มีแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อจังใดคือมักแปดแปดให้ถามเนี่ยบาดให้ถามเนี่ย
มาจั่งใดติ
แปดแปดที่อันมักเพราะว่าอั่นมันอยู่ดีๆมันก็นั่งมักเว้าเว้าอยู่เบิดมื้อแปดอันแปดแปดมันเว้าก่อนที่สิได้หกโตแล้วนั่นนะเพราะว่าโอ้เลขเบิ้ลมันบ่มาโดนแล้วหนูก็เลยว่าบ่แม่นมันสิมาแปดแปดบ่หนูก็ว่าจั่งซี้เพราะว่าหนูทุกเที่ยวหนูสิเบิ้ลแต่ศูนย์ศูนย์กับหกหกแม่นบ่ล่ะพอเฮฮา
ครับ ครับครับ
มักแปดแปดนั่นนะอยู่ดีๆก็เว้าขึ้นบ่แม่นมันสิเบิ้ลแปดแปดบ่งวดนี้
อืม อืม
บัดทีนี้หกบัดสิมานอนหยังมันเลขหกโตนมาในหัวเลยสามสามหกเก้าเจ็ดเก้าคือจังงวดนั่นเลยน่ะนะ
อืม เอาท้าย
อืม
บัดทีนี้หนูก็
คลิปเรา
ค่ะ ขอให้เลขที่เพิ่นนั่นถูกเลขสิได้มีเงินไปเที่ยวม่วนๆสงกรานต์เนาะขอโทษงวดที่แล้วแต้มเดียวเนาะ
ครับ ครับ
อย่าโตนเพิ่นนั่นแหล้วมันก็เลยปวดหัวอีกนี่
ครับ
อืม
แต่มื้อนี้หนูคิดว่าสิเข้าอยู่ดอกพอเฮฮาเพราะว่าหนูเป็นแปลกๆคืองวดนั่นล่ะงวดที่เข้าสามตัวนั่นล่ะ
ครับ เอา สาธุ สาธุ ให้เข้าเด้อ
ขอให้เข้าเด้อปู่อัน
ครับ
พิษณุโลกเนาะสิได้แท้งน้ำเนาะ
ครับ
สิสำเร็จอยู่ดอกติมื้อนี้เพราะว่าหนูมีความมั่นใจว่าสิสำเร็จอยู่
ครับ
ขออันมื้อนี้แฮ่งปวดหัวอีกแล้วนี่ขอให้ฮะทุกเที่ยวหนูเว้าก็พอเฮฮายามใดคันมันปวดหัวเลขมันสิเข้า
ครับ โอ้ สาธุ
ค่ะแม่รัฐอัน
จ้า
คิดว่าจั่งใดขนาดเวลาว่าเลขงามบ่คันหนูมั่นใจอยู่เดะ
งาม มักสี่เก้า
ค่ะคันนั่นล่ะสี่เก้านี่ล่ะตัวที่หนูมักนำอะ
จ้า
เพราะว่าแปดแปดอะหนูเว้าเผลอเว้าซื่อๆมันเลขบ่มาเบิ้ลแล้วบ่แม่นสิเบิ้ลบ่งวดนี้หนูว่าหนูก็เลยมักแปดแปดโอ๊ยรีบไปหาซื้อเด้อสิได้อยู่ดอกติงวดนี้
ครับ อา
อย่าให้อย่าเฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังเพิ่นผิดหวังสองงวดแล้วเด้อโดนเพิ่น
ครับเอา
ขอให้เข้าตรงหวังสิได้มีเงินเฮ็ดบุญปีใหม่เนาะปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ขอให้เที่ยวปีใหม่กันอย่างสนุกสนานเด้อหนูก็เป็นคนอวยพรบ่ค่อยเป็นปานใด
ครับ อ้าว ดีแล้วครับ
จ้า
คันซั้นน่ะ
ส่ำนี้ก็งามแล้ว
เลขกันแล้วกันค่ะขอให้เพิ่นถูกเลขกันแล้วกันเฮงๆรวยๆมื้อนี้เด้อทุกท่าน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะจ้าสวัสดีค่ะแม่รัฐมณี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
รักษาสุขภาพค่ะ